ดูสิ งานของฉันไม่เคยผิดพลาด มันตอบแทนคนไม่โง่แต่อย่างคุ้มค่าเสมอ
มาดนิ่งเนียบนะคะท่าทางแววตาเฉียบคมทำให้บทหัวหน้าผู้ร้ายในภาพยนตร์เพชรตัดเพชรปี สองพันห้าร้อยเก้า ที่รับบทโดยเกชาเปลี่ยนวิถีกลายเป็นสีสันสำคัญไม่แพ้นักแสดงนำมิตรชัยบัญชาและลือชัยนฤนาถนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นการพลิกบทบาทสำคัญค่ะจากพระเอกสู่บทผู้ร้ายอย่างเต็มตัว และทำให้จากนั้นนะคะชื่อของเกชาติดทำเนียบดาวร้ายที่โด่งดังที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยค่ะ เกชาเปลี่ยนวิถีเป็นที่รับรู้ของแฟนหนังว่าเป็นนักเลงตัวจริงนะคะซึ่งก็เคยทำอาชีพคุมคิวรถเมล์ก่อนจะเริ่มชีวิตการแสดงเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้นรับบทพระเอกในภาพยนตร์เรื่องยอดคนและไพรกว้างค่ะ จากนั้นได้รับเลือกเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในภาพยนตร์นเรศวรมหาราชของอัศวินภาพยนตร์แต่ว่าก่อนถ่ายทำนะคะเกชาถูกจับกุมซะก่อนด้วยข้อหาเป็นภัยต่อ
คุณลุงแกไม่รู้เรื่องอะไรแล้วล่ะค่ะ
คนหนึ่งที่เขาอยู่ในสภาพที่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
สังคม แต่ว่าเมื่อพ้นโทษค่ะก็กลับมาเป็นดาวร้ายในเพชรตัดเพชรมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะงานแสดงก็มีต่อเนื่องจนกระทั่งพักงานไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะแล้วก็นี่ค่ะที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพเบื้องหลังนะคะของการกลับมาโลดแล่นบนจอเงินอีกครั้งในภาพยนตร์สยองขวัญห้าแพร่งตอนห้องเตียงรวมซึ่งถือเป็นการพลิกบทบาทสำคัญอีกครั้งค่ะหลังจากห่างงานแสดงไปถึง ยี่สิบสอง ปีเพราะว่ามาปรากฏตัวในบทชายชราลึกลับที่เขย่าขวัญเพื่อนร่วมห้องในโรงพยาบาล โดยเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมนะคะมีข่าวเกชาเปลี่ยนวิถีตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะขณะเดินทางไปเยี่ยมหลานที่จังหวัดอุทัยธานีทำให้ต้องเข้ารับการรักษาตัวนับจากนั้นนะคะ ซึ่งคุณนาตาชาเปลี่ยนวิถีค่ะลูกสาวเปิดเผยว่าคุณพ่อได้รักษาโควิด สิบเก้า จนหายแล้วและกำลังเตรียมตัวกลับบ้านแต่ก็มาเสียชีวิตด้วยโรคชราซะก่อนนะคะที่โรงพยาบาลอุทัยธานีในวัย เก้าสิบห้า ปี ซึ่งจะมีพิธีทางศาสนาอิสลามที่กูโบบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดค่ะ